คอนเทนท์มีอยู่รอบตัวเราทุกวันครับผม ถ้าใครคิดคอนเทนต์ไม่ออก ผมจะมาแนะนำครับผม ผมหนุ่มสกลคนภูไทหรือว่าณัฐชัย หาบสุวรรณครับผม ผมเป็นสายคอนเทนต์ สายเพิ่มพลังบวก สายให้ความรู้ได้นิดหน่อยครับผม ผมศึกษามาด้านเพิ่มพลังบวกให้กำลังใจแบบนี้ครับผม ผมศึกษามาด้านนี้ แต่ว่าผมจะมาบอกมาแนะนำแนวทางการทำคอนเทนต์ครับ เพราะว่าหลายๆ คนทักมาถามผมเรื่องว่าคอนเทนต์ คิดคอนเทนต์ไม่ออก คิดนู่นคิดนี่ไม่ออกเกี่ยวกับคอนเทนต์ เราเอาคอนเทนต์อยู่รอบตัวเราเลยครับทุกคน แต่ว่าเราต้องมีเทคนิคในการทำคอนเทนต์นะครับผม เวลากินผลไม้ ผลไม้เปรี้ยวแบบนี้ เราก็ใส่อารมณ์เข้าไป ใส่แบบหน้าตาเปรี้ยวเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มคาแรคเตอร์เข้าไป เวลากินนู่นกินนี่ก็ใส่อารมณ์เข้าไปครับผม ใส่ไปในความรู้สึกของเราเลยครับผม นี่แหละครับผม เขาเรียกว่าเทคนิคการทำคอนเทนต์ เวลากวาดบ้านถูบ้านทำนู่นทำนี่ เราก็ทำเป็นคอนเทนต์ได้ สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะครับผม ขอแค่มีงานส่ง Facebook ก่อนครับผม ทำไปเรื่อยๆ ครับผม ล้างจานซักผ้า กวาดบ้านถูบ้าน ปลูกต้นไม้ ทำอะไร ทำไร่ทำนา ทำนู่นทำนี่แบบนี้ครับผม ได้หมดครับผม เป็นคอนเทนต์ได้หมด ขอแค่เรามีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาคอนเทนต์เราขึ้นเรื่อยๆ ของผมแต่ก่อน ผมก็เอาคอนเทนต์อยู่รอบบ้านนี่แหละครับผม กินมะนาวบ้าง กินมะม่วงบ้าง กินส้มตำบ้าง กินพวกกับข้าว กินอะไรทำกับข้าวแบบนี้ครับผม เป็นคอนเทนต์ทำเป็น EP EP ไปก็ได้ครับทุกคน ไม่ใช่ว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วไม่ส่งงาน เดี๋ยว Facebook เขาจะมองว่าเราไม่ขยันครับผม เราต้องขยันส่งงานแล้วก็ขยันไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน นี่แหละครับผม Facebook ดันดี ของผมนี่ผมจะบอกเลยนะครับผม ของผมผ่านแล้วผมลง 2 วันลงทีหนึ่งนะครับผม ผมไม่ได้ลงทุกวันนะครับผม คอนเทนต์ของผม การลงคลิปของผม ขอแค่พัฒนาช่องเราไปเรื่อยๆ ครับผม พัฒนาช่องขึ้นระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 เป็นสเต็ปสเต็ป เป็นขั้นเป็นขั้นไปครับผม แต่ก่อนผมก็อยู่ระดับ 0 ทุกวันนี้ผมก็ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เหมือนขั้นบันไดนี่แหละครับผม ลองดูนะครับผม ถ้าเราเฟ้นหาตัวตนเจอเร็ว เราก็ผ่านเร็ว เราก็สามารถพัฒนาช่องของเราได้เร็วครับผม ลองเฟ้นหาดูครับผมว่าเราไปสายไหน ไปทางไหน ฝากให้ครีเอเตอร์ทุกคนได้ไปพิจารณาดูนะครับผม แต่ว่าแล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับผม ผมไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อผม เป็นกำลังใจให้ครับ